ชาวเชียนหลีจะมีน้ำตาไหลออกมาเป็นสีน้ำเงิน แต่นั่นไม่ใช่เรื่องดี เพราะใครที่หลั่งน้ำตาสีน้ำเงินจะถูกทหารจับตัวไปเป็นทาสใต้เท้าเถาสงสัยว่าหญิงสาวมีน้ำตาสีน้ำเงิน จึงจับเธอขังเข้าคุก ทหารยามโปรยผงน้ำตาใส่ แต่เธอกลับไม่รู้สึก หญิงสาวร้องไห้ไม่ได้ เลยไม่สามารถพิสูจน์ความผิดได้เช่นกันใต้เท้าเถายึดเครื่องมือทำมาหากินของเธอทั้งหมด เขาคิดว่าความสิ้นหวังอาจทำให้เธอร้องไห้ แต่ไม่นาน หญิงสาวกระโดดลงน้ำไป ผู้ช่วยที่ติดตามอยู่ตกใจ เพราะหญิงสาวดำน้ำได้ครึ่งชั่วยาม หญิงสาวก็โผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำพร้อมกับเต่าหนึ่งตัว เธอนำเต่าตัวนั้นไปตั้งแผงขายที่ตลาด ใต้เท้าเถาได้ซื้อเต่าตัวนั้นไปปล่อยในราคาที่สูงถึง สาม ตำลึงเงิน เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก ใต้เท้าเถาสั่งให้หญิงสาวไปทำความสะอาดบ้านของเขา เพื่อจับตาดูการเคลื่อนไหวของเธอ แต่แล้วการปรากฏตัวของหญิงสาวในบ้านของใต้เท้าเถานั้นทำให้เหล่าสาวๆที่แอบปลื้มใต้เท้าเถารู้สึกไม่พอใจ พวกเธอจึงบุกไปที่บ้านของหญิงสาวเพื่อล้างแค้น แต่หญิงสาวเกิดไอเดียทำเงินมหาศาลขึ้นมาได้ เธอบอกทุกคนว่าฉันเข้าไปในบ้านใต้เท้าก็เพื่อช่วยพี่ๆ เพราะฉันสามารถเอาของส่วนตัวของเขามาแบ่งให้ได้ จากนั้นระหว่างทำความสะอาด เธอแอบขโมยงานเขียนพู่กัน บทประพันธ์ และรูปแกะสลักของใต้เท้าเถาไปขาย พอเธอนำของพวกนั้นออกมา หญิงสาวที่ชื่นชมใต้เท้าเถาก็แย่งกันซื้อทำให้หญิงสาวได้เงินมากมาย แต่ขณะที่เธอกำลังนับเงิน บรรดาทหารก็เข้าล้อมบ้านของเธอไว้หมดแล้ว